กลูก
จ้องลอย กูลอยฮะออกเต้
เอ็นไม่เจอตองแจ๊ด
บ้าแต่เลยออกหนึ่งตามเต้
เจอไอ้ได้ไอ้อกหนึ่งดำเท่เบอร์
จำใจไหมเนี่ยก็ออกกันด้วยแต่มันอยู่ตานุรักคนตาเรือมันแก้มีแกล้งลง
เรา
โอ้ย
เราไม่หัว
ทำไมวะ
อืม
ปล่อยปล่อยหัวกันนะ
ไม่มันตัวเดียวนะแย่งหัวเดียวกันเนอะ
อีใจมันละหัวครูเดียวว่าหัวหัว
อืมอันตายไม่อีกล้องเจิงเอานะ
ใกล้เบลิมแล้วใกล้ไม่ก้องเจิงแล้วลงนอนนี่ลูกลูกคน
ไป ไม่ได้เลย แรงบาบาปันเป้
แรงบาบาตั้งเป็นกูจอบวะ
เอ๊ะ
จ้าจบว่ะเออ
คืนนี้นะไม่เล่นแล้วจะไม่ก่อน ไอ้มันตันทำไมกับโดลาโตยที่ให้ลูกมารำ
อ๋อเล่นจะไม่ไม่กันนะ
เออไอ้นู่แปลนมันรำเด็กเดียวมึงเล็กคุณหัวมันเต้นจ้าจ้าจ้า
อ๋อ
กูไม่มีออกไปนี่
อ๋อมันลำดีมันลำร้อยอ่ะ
มันลำดีอ๋อตาลีลามัน
คือแบบสิ้นสิ้นทุกวันนี้ก็นู่แม่แกโจเป็นไม้หรอกตบมือกันปลัวเลย
เออ เออ มันอย่างเด็กก็ไม่ตื้อเลยนี่ตากูตาตาไปรำอยู่ปานนั้นโอ้หันเบลือไปกันแล้ว
นั่นเลย เออ แต่
ก้นด่าตายโอ่งเนี่ย
แต่ อันนี้
ไอ้นี่มันอย่างเด็กเลยไม่ปลื้อมันก่อยปัตตาหน้าไปนะพี่นะ
พัฒนาไปเรื่อยๆ
อ่า
มันว่าแตกตุลาน้อยเลย
ค่ะ
ก็อ่ะ
ครูม้วนนะ
อ๋อเบอร์ปอมันซ้อน
เออผมซ่อนรำเหมือนผมมัน
มึงแน่ตาไม่มีออกไปเมื่อดูหลาดจ้อย ไอ้ยะไม่รู้กลู่ไหนแกร้อนมาไอ้ได้ตีได้เร่งออกป่านนั้น
เอ๊ะ ต้นหน้าได้รำคืนสุดตายเลย
จ้อยอ่ะ
โปรโลกราดร้อยยิงตายไปเลย
ยิงด้วยกูตั้งเจอยิงเดี๋ยวไอ้นู่เปลนนั่น
ไอ้นู่เปลนไหนต้องวะ
เออมันไม่ตายเพราะกูมันตั้งเจอ
อืม อันเนอะ
อันวันก่อนหรือบานจ้านั้นพอมันเจอจมที่นี่ปากก็จะโลกเกิดมาตึงเจอทวนปิดมั่งเจอจำมานาดมั่งไหวเลือกเลือกเลือกพอมันเจอจมแล้วโลกมันเจอไอ้เจมไอ้จำไม่มีตายคนเดียว
อืม อ๋อ อ๋อเจอไอ้แปลกแปลกกันปานนั้นนะนะ
กันนั่นเองเหมือนเตินนะเนี่ย
เออ
เหมือนเตินนะเนี่ย
ใช่ละ
พอเตินเจอเมียนเตินเจอมวย
เออ
มวน
กล้องจ้องพ่อแม่ไม่ขี้ตาย
ซึ่งนี่ซึ่งนี่ยังน้องก้นหลาเจอมวย
เออ เจอมอนนก
เอ๊ะ ม่อนไม่ใจม้อยอะนะเอ๊ะออกมาแล้วเนอะไอ้ทำอะไรคนนี้
ไม่โดนท่านว่ามวย
ตั้มบอสไอ้พี่น้องก็เล่เออแต่เดี๋ยวนุโตกรอนเล่นเรื่องนิยายตามจอมุ่งแล้วแล้วการเล่นดนตรีตีห้าแล้วตีหกเลิก
ตำบอส อ๋อ อืม
เอ้าเราไม่ใช่เสียเบียร์ที
โอ้แกตามใจแกเลยเนาะ
เออตามใจเราเราเล่นป่าเดยกันนี้
อืมไม่เล่นเลยนะ
ทีนี้ตั้มบอสทำไมเอ้ยเพ่คืนนี้อย่าให้เพ่นั่งนั่งลงในคืน
ไม่บอสจะไม่ทำปัดปลื้อแล้ว
เอ้าก็ไม่ตำเดี๋ยวบับป่าตาซาเอ้ยมันช่องโยดเดตำเป็นเก้าตำเป็นเวิงในตำไม่เป็นเพิง เลิก
อ๋อ เลิก
ไม่ต้องตำแล้วเอาก้าวเทคโนโลยีทำไมเมย
อ๋อ โอ้เทคโนโลยีในโรงเรียนที่
อ่า
เล่นยาก
พอตำตะปีหาตำเบกโกกุดดิน
ปวดหัวตาปะนั้น
ทำไมได้ของมันวะ
ตำไปแมคโก้
แม่โก้
เออ
แม่
โดราจะไม่ไหม
เอ้ย
จ่ายเอิ้นไม่จ่ายนี่จ่ายตำรวจเควก
รถเอิญกันลุยใช้ไม่จ่ายทำไมทำแม่โก้
เอเอ โอ้ ตั้งยกทำไมไม่มั่งไตโดราทำไมเราต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนลีลาไปมั่งอย่าไปว่าต่ำเลยอยู่บอดโบราณอยู่
วันนี้ตาน้องเอ๊ะมึงลองแควกแกเลยก่อนดิ
อ่าทำไมเล่นะทุตาเล่นะอ่า
อันแล้วมึงแควกเลยก่อน รถแควกไอ้นี่รถแควก
เทตำเปียตำแมคโกกุดดิน
โอ้ใจได้จริงกว่าเด็กกล้องไว้
ทีนี้แมคโก้กันกุดดินแล้วกันกันรถทิปโลไม่มาดักไม่ไม่ได้ตักใส่เลยมึงตำเป็นทิปโลตา
อย่าสิบโลแล้ว
ตำเป็นรถด
จูงวดแรกแล้
ทำสิบโล
ำเอา
ว นี่ต้น ต้นนี้อีกแวกแล้วมาใช้จ้านนั้น
เออ
มันปัญญาไอ้เต้านี่ปัญญา
วัดโดราต้องไปตามยุคมึงไปเก้าคิวเก้าเอาไหมแต่ว่าคืนนี้ไม่ต้องควักกาตัวเอาตาดวดด้วย
ตามสิบโล สิบโลเก้าคิวเหรอ
เออเก้าคิวมา
สิบโลสิบโล
เอา
ใส่เฟรมแล้ว
ในกองไก่ตักตักใส่กองไก่ก่อนเหรอ
ตาม กันนี้ก่อนกันนี้ก้าวมาก่อน
เอาเอาเอา
อีใจตายายกูไปกูตักไล่ตักตีกูนี่ใส่เฟรม
เอา
ขึ้นเอาตักขึ้นขึ้นขึ้น
เองนอนตานอน เออ
ขึ้นตามสิบโล
ตามสิบโล
สิบละ
สิบโลตรงนี้
รถดำเออ ไปเก้าคิว
โอ้ ตายโอกแล้ว เก้าคิวเออ
โดไปจอยคิวปลาเด้อไปละดินปลาเต้แล้วก็มันปูนกันตีอิดตีอิดแล้ว
โป้งหันหน้าเดียว จุ่มลงนัดนัดแรงโป้งหันเสี้ยว
แต่กูบอก เครื่องมันสั้น
มันเสี้ยวกาบาเด้
อ๋อ ตามตามอย่าเจ๊ยอดไป เออ เดี๋ยวตามอย่าพูดเดี๋ยว กูไม่จางเลยบริษัทนี้ไม่จางแล้ว
ไรเรา
ก้อนพอเต้ดินเลยก็ปูน
นอนต้องต้องเต็ม
ปูนก็ตีอิดตีอิดแลมันเต็มกัน กูกาตุน
โอ้นี่หมายความว่าดินมันปูนขึ้นตีตี
เออ กูการอยาก
แก็บกับตาแม่โก แม่เอ้ยแม่ เออ เออ
ไปไป
พ่อพ่อ
เต็มแล้วเต็มแล้วก็เต็มแล้วก็ออกรถไปแล้ว
เต็ม เต็มแล้วเต็ม
อ่ะกันลูกก้ามาแล้ว
กูกายอ่ะแม่เดี๋ยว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 อู้
เร็วเร็วก้าว
เอ้า เอา
พูนกัน
เอาเออไม่พูดดิ เอา เอาเอาเอา
ไป
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มแล้วเต็มกะวิ่งไปแล้ว
โอ้ย
เดตัมเมกโกปีนามันกุดดิน
อ๋อในแมคโครเนาะมันขุดดิน
เดตัมเมกโกกุดดิน เร็วมาตัดสินด้วยทริปโล เต็มแล้ววิ่งงอไปต้มนา
สิบโล
ว่าวิ่งโอ
วิ่งโง่ละไปต้ม
ออกไปต้มนา
นาน้องเอ้ยวิ่งโอไปต้มนา
น้องเออวิ่งงอไปต้มนา
นาละ
เสียแล้ววิ่งโอไปต้มนา
เจ้า
แม่ โกเอ้ยมากุดดินรถวิ่งงอนั้นไปต้มนา
เออมันกูดดิน แล้วสักทีตาปีทำโทรศัพท์มือตื้อ กูเปลี่ยนมันแล้วเด้อ เดี๋ยวตายังไม่กลิ้งไปตี
โอ้น่าเร็ว
ตู้ไปอาจูก่อน ติ้ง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 ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ่ารับเลยฮะ เออหนูเอียงใช่ไหมครับ
มันเนี่ย
อ้าย มึงไปอยู่ป่าด้วยไกลๆตาดวรับปีแล้วอยู่แกกันสัญญาณมันเตือน เฮ้อยู่แกไหนโบงมันนักอู้โบงมานี่ เออ เออหนูเอียง
ฮัลโหล
อ่ะฮัลโหลหนูเอียง
กา
อ่าตอนนี้ทำอะไรอยู่
เออกำลังเฝ้าแมคโครมันขุดดิน
อ่า ได้กี่กันแล้วมา
ได้สองกัน
อ๋อเดี๋ยวคืนนี้ไปดำโนราที่วัดสามบ่อด้วยนะ
ไปแล้ว
เออ
ปลูมวนกัน
ค่าตัวไม่ต้องเอา
กาตัวเอาไม้เอา
ก้อยก้อยเอาค่าขายยาอย่างเดียว อย่าลืมนะ ปาปานายโบ้งไปด้วย
ปลาไปไหนอ่ะ
เอายายาไอ้ไอ้นั่นมาด้วยไอ้นายโบ้ง
ยายเหรออ่ะ
ยาจูกำลังให้แกแกกระจุ่มกระจวยขึ้นด้วย
ไม่ไม่ต้องให้แกกินแล้วตอนเช้าแกตายแล้ว
เออแค่นี้ก่อนนะ ติ้ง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  อ๋อเอาไม้สัญญาณตอนนี้ ติ้ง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  อะไรมารับไปกันแล้วปานุ
เล่นบอกว่าไม่มีสัญญาณ
ออกรับตาติดแล้ว
โอ้ ไม่ไม่มีสัญญาณ ฮัลโหล
อ่าโดราจะหลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออวันนี้มากี่คน
ออกมาสามคนค่ะ
ตตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ออกมาถึงที่ อะไรอะไรอะไร
มาทางเลน้อยไหม
เออมาทางเลน้อยนั่นแหละ
เออกลองนางเลียมตอนนี้ พุกได้ยัง
ตอนนี้ผ่านพุกวิ่งไม่ได้แล้วรถ
อ๋อน
เออรถรถ
นนนคลุกคลักเลย
เออรถมันกลุกกลักโลกเล็กตั้งเพอะ
เออ วางวางให้ดีนะพานปฏิตาปูมันล่ออยู่
และเคยตาบัว
มันนี่แตงล้อเลย
โอ้
เออไว้แค่นี้ก่อน
นี่ตอนเดียวไม่กลับไปทางนั้นแล้ว
อ่า อ่าเสร็จไปเดตำโตลาซับปีหน้ามันมือตื้อ
โทรศัพท์มือถือ
นี่ตำโทรศัพท์มือตื้อ นี่คือเทคโนโลยีตามโดราจาตรีกติกล่าวมา
รับเมื่อ
อาโดราจาตรีนะที่กล่าวมาอาน้องเออจาตรีนะที่
ราชาตรีที่ก้าวมานะน้องเอ้ยชาตรีก้าวมาละน้องชาตร
โอ้ จาตรีนะที่กล่าวมา
ีก้าวมา
โทรศัพท์กับกล้องมือตื้อ
แล้วว่ามือตื้อ กีเอ้ยที่ก้าวมา
เจอ แล้วสักทีตาลองเออทำกาลาโอเกะ
คาราโอเกะ
อ๋อตันทำให้เปกูเปลี่ยนจานแล้วกับโตล่า
คาราโอเกะ
ใจแล้ว
กะละว่าร้องเพลงไม่เป็นหรือคาราโอเกะทำเบื่อ
ไม่ต้องเป็น
ฮะ
มึงทำเป็นโตลาตัดนี่กูเปิดเอง
อ๋อทำเป็นโทรทัศน์
เออ
อุ้ยตายเดี๋ยวไม่ได้ทำเป็นโทรทัศน์หน้าจอ
เออนะ
หน้าจอหน้าจอ
ไม่ต้องเร่งเลยกูกดเองไม่ต้องเร่งนี่
โอ้เอาเอานะ
เออ เอียง ไปตำเตะกดตี
ซาแปลกแปลกก็แล้ววัน
มันยังแต่จอมันยัง มันยังแต่จอ
เปิดสวิตช์แล้วดิ
ไม่ตองนี่ยังเปิดเอง
อ๋อจะเปิดเอง
เออโกงโกงลงตา โกงโกงลงเจ๊เจ๊เออ ว่าโกงโกงลงปันนี้เออ เออ หน้าจอยกวางอิด แม่อยากฟังเพลงอะไร โอ้เพลงกำลังดังอยู่ว่างเนียน
เร็วเร็วตา
เดี๋ยวใจตา ไอ้ไอ้ไอ้ตีกล้องไอ้ไรกล้องไอ้กล้องนกเอียงงั้นนกเอียงงั้น
นี่โทรทัศน์เจ็บขาเร็วเร็ว
เออ ไม่คาราโอเกะไม่ต้องเล่นเลยนี่เจ๊เจ๊ มันออกมาเป็นเพลงเอง <coughs> เพลงอะไรก็ก็นกเอียงกันตีมาอะไรก็ เออมาตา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 เอ๊ะเจ้าตัดยกกันเลยตาเล่เล่นั่งซื้อมาเย็น ไอ้ไม่ไหวเออทำไมจอกวางๆนุกกรองมันในตรงก็ไม่อายเออไม่ต้องงั้นไปเอิญ
ในเว้นบอกไม่อยากเล่
อืม
แคบพี่ตัก แคบแคบ
ย้วยเน่งๆตัวตัด เปลี่ยนเพลงไม่เออไม่ไหวเพลงนี้ลำบากลองยาก เอาเพลงง่ายๆแม่แมวอยากจะฟังเพลงอะไร
บัวด้วยแล้ว
แม่แมวบอกเร็วๆเพลงไหนอยู่ก็เร็วๆตา อ่ะโดเลมีโดเลมีซอนลาหนูก็เวลาสักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดีมาฟังเพลงนี้อย่างพึ่งนี้ก็แล้วกัน เอาอย่าปลอมกาลาโอเกะอาจขึ้นกันแล้ว ก็ว่าอยู่เจ้ยเจ้ยนี่เขาร้องนี่
มันแม่
อ๋อมันมันนะกันแล้วโอ้อาจขึ้นกันกันแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าทำคาราโอเกะ
กูละคาราโอเกะ
เออ
เปลกเปลกเปลกก็มันทำรวยได้ต่อยได้แล้ว
ไปเรา แล้วสักทีก่อนตาปีทำเป็นคอมพิวเตอร์
อ้าว คอมพิวเตอร์เรา
คอมพิวเตอร์ตำเกลือ
ทำไมเป็นหน้าจอได้อะไร เออแคลก ซึ่งคอมพิวเตอร์มันนั่นได้ไหม
อ่ะ ตายเลย
แล้วเกี่ยวอะไรกันหน้าจอกูกดตรงนู้นมันนุ ขึ้นแล้ว สองสามสี่ห้า ไม่กี่วันตาย <coughs> โบตรงกำกูจ่ายคอมพิวเตอร์เหมือนกัน
ตายแล้วซ่อมได้
ซ่อมได้อากลายเป็นเป็นใหม่ แม่ ปรากฏว่าอิรักกับอเมริกาก็ไม่รบกันแล้ว น้ำมันลดราคา
แล้วนิ้วเลี่ยมไม่ตาย
อ๋อมันตีกอดมันไม่เต็มปลืออันนี้นี่นี่ก็เรียกคอมพิวเตอร์นะแม่นะเอตำกาลาโอเกะนี่ว่าคอมพิวเตอร์ลูกมวนมาซะเด้อกันก่อนนะ
ว่ากาเรแกกอมกะเตอ
อ่ะ
คำ
เออจาเนนามาก่อนนานาน้องเอ้ย
ไอ้ด้อย ออกกันละ ออกก่อนนะนะแม่นะ
ก่อนนาละน้อง
ซะเด้อนี่มาก่อนนะมีกาลาโอเกะก็มีคอมพิวเตอร์อาลูกมวนซะเด้อขึ้นก่อนนะอาสักทีก็ลาวให้ทำเป็นโทรทัศน์
เสนอแล้วมาก่อนนา คอมพิวเตอ ร์มวนซานเนยแต่ก่อนหน้า
เวนกูจริง
โอ้ตำกองทำไมไม่เปย์ก็ไม่ตำเหมือนนี่กล้องเขา <coughs> ปักจอกอ่า จ้องเกลืองตาจ้องเกลือง
คาราโอเกะ คาราโอเกะคอมพิวเตอร์โทรทัศน์
จ้องเกลืองอีกไม่ต้องเร่งมาก จ้องเกลือง เออไอ้จอกวางเลยตาหยิบปั๊มเยอะหยิบเล่หยิบมานิ้วไปเออหยิบเกานิ้วไปเลย
หยีบ้านิ้วโอ้แมวแค่นี้พอ
เอาจี้ไปแต่ไม่กล้องกูนี่เอง <coughs> กล็อก
เสียวเสียวเสียว
เออ นี่จองน้อยกับบอกก็เลย
อ๋อไอ้นี่เหรอ
เออ
จองซ้ำ
จองจ้ามกับวาไปตาเนื้อไปเลยจองจ้ามตอนนี้ถึงเวลาไอ้เลย
โอ้จะดื้อเขาเลย
แล้วโบยตายโอ่งดูล่าไม่มีโดเรื่อง เปิดไปจองเอิญ
เฮ้ย จองนี่เหนื่อยแล้ว
เอา ปิดก่อนตรงนี้ไม่ได้เรื่อง
ตาว่าจอง
อาติดยูวีซีวะหยัดปอมไม่ได้เรื่องก้องเตย กดไปไปกดไปเมืองอากะ
ตามั่งว่าจองน้อย
อ๋อจองน้อยอันนี้
จองโก
<laughs> จองโกนเมืองลุง
จองโกไม่ต้องเล่งเลยอ่ะ
เออ จองไหนแล้ว
จองเจ็ด
อ่าจองเจ็ด
บิดปักเดียวแล้วบิดปักเดียวแล้ว
เอ๊ก็จ่ายยูวีซีแล้วก็เล่บอลโลก เออว่างนี้บอลกำลังดังอยู่วันนี้อาร์เซนอลกับแมนยูก็กำลังเตะกันอยู่ ไปแล้วครับแมนยูกับลุกเงินลุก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 ครับลุกลุกกันปรากฏลุกไปลุกไปแล้วครับปรากฏว่าจะยิงแต่ยังไม่ก้าวครับมันผ่านประตูไปจะก่อน เหนื่อยโบปาก จองเอิญจองเอิญจอง จองนี่ป่อนไปกาเมนที่มันเป้าตาต้านตูดแหลกว่า เตรียมกระยมกระเมตไรตรุมบาตรมตรีตรุมไตที่บุงรังตรานมงเนียงเนียงละโอโมไตรตรีบุญมาตามกีหนุ่มผมกระยมกระเม
สบาย
อืม ไอ้เด้ย
เย็ดสบาย
ไอ้เย็ดตาบายมันจองอังกฤษ อันนี้ก็ว่าจองตาเมน
แลกแลกนุกนุกไปเล่นก็เล่นปักเดียว
เออ ซอยอย่ามาไล่จองอยู่วีที่
อันนี้เออกดไม่แล้ว
ไปประเทศจีนที่
ประเทศจีนแล้ว
อ่าว่าเจ้าหนามาว่าเจ้าหลงเจ้าหวังจินหัวเจ้าแหละชี่หว่าอ่าว่าเจ้าว่าว่าเจ้าว่าชิงจิงเจ้าว่าช่างเช่นว่างข้างช่างแหไม่จ้องยิ้มนี่จ้องเหี่ยวว่า
อืม ลาวตาจองจีนฟังไม่ใจเป็น
ว่าว่าไม่เป็นเตียนจอง
เปลี่ยนจองแหมแกฟังไม่ตก
ไปจองเล่า
อ๋อ
อ่าสวัสดีเด้อ มาแล้ววันนี้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังเพลงหมอลำ
เออถ้าอย่างจวนเอาไหมนะ
อืม โอ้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 
โอ้ แจ็คไปเลย
มันจองคนเล่า
อ๋อ
มันดูล่าไม่ต้องโอ้ไม่ต้องเล่แล้ววีวีซีหาตำปีหน้าตำเป็นโตหน้าลาตัด
วัวเนอนี่ตำโทนาราทัด
ยายเออมีตั้งโตหน้าลาตัด ออกปฏิบัติอากันได้มากเลย
เออบางโตราตา
เราสามารถปฏิบัติน่าได้มากเลย
ปฏิบัติเอ้ยกันมากเลยนะน้องเอ้ยปฏิบัติกันมากเลยละน้อง
อ๋อกาลิโอนาวาโทลาทัด
โตราตา ปฏิบัติเอ้ยกันมากเลย
อันนี้เรียกว่าการตำกลอนแบบทำไมไหม
เออทำไมไม่พี่ยอมรับว่าทำไมไม่จริง
เออ เออทำทำไมไหม
อ่า
ที่นี่ทำไมไรล่ะทำไมไม่เทคโนโลยีหาทำตะปีให้ทำปีเป็นรถไฟ
โอ้ รถกล้วยดาว
รถไฟลาวแล้ว
เรียกรถกล้วยบัวตกเป้าจะเร็ว กล้วยใต้ดิน
ไฟน้อย หรือไฟใต้ดิน
เออ
เป้าเบอร์เลย
เนี่ยเด็กต้องทำวันเดียวเข้าทีวี
ประเทศเปือนประเทศเราไม่เป้าที
อ๋อแล้วประเทศใกล้ๆกันเดี๋ยวทำประเทศน้อยอยู่
รถไฟ อย่าเล่งมากแต่ไปต่อตู้
ชวนเมื่อนายโรงมากัน
เดี๋ยวใจตาวัวไม่ต่อตี
อ่างเก็บอ่างเก็บ โตลังเก็บจัง
เวลาโตหยับเจมันนะไอ้มันตึงกูก็เจ กูว่าเจเออ
โอ้นะ เอ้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 ไอ้โตนี่ไปอยู่ก่อนมั้งเถอะวะ
ตัวนี้อะไรแต่กูตุ่มมาตรงนี้ตัวเดียวทีนี้ตุ่มมาตรงตุ่มมากลางเลยน้อยตัวเดียว
เนาะ
วูด เดตำปีหน้าเป็นกระบวนรถไฟ
อ๋อนี่มวนเออทำข้ามวนรักไว้
ยายเออทำกระบวนรถไฟ หายมันวิ่งไปวิ่งมา
กระบวนนรถไฟ มันวิ่งไป
ออโดวิ่งไปนี่ว่าวิ่งมา
วิ่งมาแม่วิ่งไปวิ่งมาละน้อง
โอ้วิ่งไปเนี่ย
วิ่งไปหรือวิ่งมา กระบวน
นี่ว่ารถไฟ
รถไฟ มันวิ่งไปเอ้ยวิ่งมา
แล้วสักทีก็ลาวให้เท่าทำรถยนต์
โอ้ รถยนต์ลาว
รถไรละปี
รถยันมา
อืม
ยันมานั้นเป็นเครื่องสูบน้ำ บ้าจะเร็ว เครื่องยันมา
ทำรถยนต์เหรอวะ
เครื่องยันมาทำให้รถอีเตนนู่นเลยเอาทำให้รถอีเตน